สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวเหมือนเดิมครับ เช้าสดใสของบุญมีครับ หนุ่มน้อยหน้ามนนะคะ อันนี้คืออาการหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แม่ให้กินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็มานั่งมองน้องๆนะคะ นั่งมองน้องๆ มีไข่ มีทองหยด แม่ทองมา แล้วก็สตูล แล้วก็ถุงทองนะคะ ยังไม่ได้เอาตัวตึงทั้ง3ออกมาค่ะ เพราะว่าให้ถุงทองออกมาก่อนเนาะ ต้องสลับสับเปลี่ยนกันค่ะสำหรับมาห้องนี้ เพราะว่าถุงทองก็อยากออก ช่วงเช้าๆก็จะให้ถุงทองอยู่ก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆค่อยให้3พี่น้องตัวตึงออกมาค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้มีบุญมีมีอะไรไหมลูก วันนี้บุญมีจะมาช่วยแม่ขายของอีกตามเคยครับ ตอนนี้บ้านเราต้องเข้าหมวดขายของแล้วครับ ต้องหาค่าน้ำค่าไฟครับ มองนะคะ มองตาโตมองไปมองมานะคะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งด้วยนะคะ ฝากพ่อแม่สนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่ง แล้วก็ทองหยดมาเดินหอมนะคะ ทองหยดมาเดินหอม หอมหอมพี่บุญมี เป็นอะไรที่มีความสุขมากนะคะ ถ้าน้องๆอยู่ด้วยเนี่ย สนับสนุนสินค้าของแม่ผมด้วยนะครับ มีสินค้าหลากหลายเลยครับ เหมือนเดิมครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ ทักมาที่แม่กิ่งได้ค่ะ ID Line kt.2204 ค่ะ แล้วก็โทร 062-461-4163 นะคะ และนี่ก็เป็นภาพของเมื่อคืนนี้ค่ะ อันนี้เป็นถ่ายไว้เมื่อคืนนี้เนาะ ก่อนที่แม่กิ่งจะไลฟ์สดทางต่อค่ะ สายฟ้ามานั่งมานอน เป็นเพื่อนพี่บุญมี แต่ละคนลูกๆแต่ละคนนะคะ ก็เอกเขนกการอาชาตูนชาตูน ชาตูน สินค้าแม่กิ่งจะลงไว้ช่วงท้ายคลิปนะคะ ยังไงก็เข้ามาดูสินค้าของเราได้นะคะ สนใจตัวไหนก็บอกแจ้งแม่กิ่งมาได้นะคะ แม่กิ่งก็จะมีทั้งเสื้อผ้า แล้วก็ผ้าถุง ผ้าคลุมไหล่ แล้วก็สบู่ แล้วก็น้ำมันค่ะ สินค้าทุกอย่างเราก็ยังขายเหมือนเดิมนะคะสายทานหอมบ้าง สายทานหอมบ้าง โอ้ดูน้องหอมนะคะ เงยหน้าดูแอนหน้า แอนหน้า โอ้ย ฟินจังเลยลูก ฟินมากเลย เวลามีน้องๆมาแต่งตัวให้หอมเนี่ย เขาชอบนะคะ เขาชอบดูแม่กิ่งดูแล้ว เขาจะชอบมากเวลาที่มีน้องๆมาหอมเขาค่ะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่ทำหมันด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เขายังไม่ได้ทำหมัน พอได้กลิ่นสาวๆ เขาก็จะมีแบบว่าคอยดมคอยมองนะคะ บ้านเราก็จะมีความรักความอบอุ่นกันแบบนี้อยู่ทุกวันค่ะ มีความรักความอบอุ่นอยู่แบบนี้ให้ดูทุกวัน อันนี้นำชัยไปรับเล็บนะคะ ไปรับเล็บ นำชัยก็อ้อนมากมายเลยนะคะ อ้อนมาก อ้อนแม่กิ่งมาก เขาเป็นแมวที่ติดแม่มากนะคะ แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าแมวท่านอื่นเป็นอย่างแมวแม่กิ่งไหม แมวของแม่กิ่งอย่างนำชัยกับนำโชคนำชัยอ่ะ จะเป็นแมวที่ติดแม่มากค่ะ เขาพยายามอยากให้แม่กิ่งอุ้มตลอดเวลานะคะ ให้แม่อุ้มตลอดเวลา อันนี้ก็สุดหล่อพี่ทองก้อนครับ สุดหล่อพี่ทองก้อนนะคะ ชายใหญ่ที่น่ารักของเรา สายทานก็โนเนียทองแท่งนะคะ โนเนียทองแท่ง ไอ้ลูกสาวไม่สน ลูกสาวไม่สนเดินสำรวจอย่างเดียวแม่ เดี๋ยวเราดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูเสื้อผ้านะคะว่า เสื้อผ้าของแม่กิ่ง มีแบบไหนบ้าง แม่กิ่งยังไม่ได้ไปเอาของใหม่มานะคะ เพราะว่าของเก่าก็ยังมีเหลือเยอะอยู่เนาะ ยังไงก็สนับสนุนอุดหนุนซื้อได้นะคะ ซื้อสินค้าของแม่กิ่งได้นะคะ เพื่อให้เป็นค่าอาหาร ค่าไซแมว แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟของบ้านเราค่ะ แม่กิ่งก็อาศัยขายของเนี่ยค่ะ ขายของให้กับพ่อพ่อแม่ FC แล้วก็ ทำ YouTube แล้วก็ไปไลฟ์ทาง TikTok เนี่ยค่ะ เป็นอาชีพที่แม่กิ่งทำณตอนนี้ อันนี้คนสวย ทองอุไรนะคะ ทองอุไร ทองไพลิน แม่กิ่งไม่แน่ใจว่าเป็นทองไพลินหรือทองอุไรนะคะ แต่งตัวกำลังแต่งตัวลีลาท่าแต่งตัวนะคะ พี่ทองแท้ กลัวไม่สวยค่ะ กลัวไม่สวย ตัวเล็กแต่พุงป่องนะคะ ตัวเล็กแต่พุงป่อง เพราะว่าเขายังอายุไม่เยอะ เขาก็เลยยังถ้าเป็นคนก็เหมือนกับเป็นช่วงเริ่มวัยรุ่นนะคะ ยังเพรียวอยู่ ลูกสาว อันนี้คืออาการลูกสาวตอนก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนนั่งเป็นนางพญาอยู่บนหัวเตียงแม่นะคะ นั่งเป็นนางพญาอยู่หัวเตียงแม่ทุกวันเขา แล้วก็แต่งตัวโชว์ตลอดนะคะ แต่งตัวโชว์ตลอด มีความน่ารักน่าเอ็นดูให้เห็นตลอดค่ะ ขาป้อมๆสั้นๆของนางเนี่ย บางทีนอนก็ขาห้อยลงมานะคะ ขาห้อยลงมา นางมีความสุขมากที่ได้นอนกับแม่ค่ะ มีความสุขที่ได้นอนกับแม่ที่อยู่กับแม่ตลอดเวลา ลูกสาวคนสวยของแม่กิ่งค่ะพ่อแม่ว่าไงคะ สวยจริงอย่างที่แม่กิ่งว่าไหม <laughs> เอ้ยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้ากันต่อเลยนะคะ ไปดูเสื้อผ้าของแม่กิ่งกันต่อเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนหน่อยนะคะ มีหลากหลายไซส์ค่ะ มีทั้งผ้ายืด ผ้าธรรมดา ผ้าชีฟอง ผ้าหลากหลายผ้าค่ะ ส่วนรอบอกแม่กิ่งก็จะมีเขียนให้แล้วก็ราคาเขียนให้เลยนะคะ ผ้าเซตนี้ก็เนื้อผ้าดีมากเลยนะคะ เนื้อผ้าดีมากๆ ผ้าเซตนี้ ซื้อไปแจก คุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ หรือว่าซื้อให้ตัวท่านเองก็ได้ค่ะ สินค้าเราจะเป็นสินค้ามือหนึ่งทั้งหมดเลยนะคะ เป็นสินค้ามือหนึ่งทั้งหมดเลย เนื้อผ้าดีใส่สบายทุกตัวค่ะ อันนี้เป็นผ้าป่าน ผ้าป่านนี่ก็ใส่สบายมากเลยนะคะ ใส่สำหรับหน้าร้อนเนาะ มันก็จะใส่สบาย แม่กิ่งก็เอาไว้ใส่หลายตัวเหมือนกันค่ะ หรือบางทีพ่อแม่ก็ใจดีก็มีซื้อของแม่กิ่งเองให้แม่กิ่งก็มีนะคะ เซตนี้ผ้าจะนุ่มมากนะคะ เซตนี้ผ้าก็ใส่สบายมาก อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบแต่งตัวที่แบบว่าคลาสสิกหน่อยเนาะ คลาสสิกเรียบร้อยหน่อยค่ะ จะออกโทนสีที่สวยงาม แต่ถ้าเป็นแม่กิ่ง แม่กิ่งจะชอบโทนสีประมาณว่าสีสันหน่อยค่ะ แม่กิ่งชอบอะไรที่เป็นสดใส ก็เราก็เลยต้องมีมาให้พ่อแม่เลือกหลากหลายแบบค่ะ มีให้เลือกหลากหลายแบบเนาะ และส่วนเสื้อผ้าเซตนี้ เสื้อผ้าเซตนี้เป็นของผู้ใหญ่ใจบุญท่านเมตตาให้แม่กิ่งมานะคะ ท่าน เคยขายนะคะ เคยขายอยู่ที่โบเบ้เนาะ เคยขายอยู่ที่โบเบ้ ท่านขายตัวละประมาณ 500-600 นะคะ 500-600 แต่ทีนี้ด้วยความที่ท่านให้แม่กิ่งมาฟรี เพื่อที่ว่าจะได้ขายเป็นค่าอาหารให้กับลูกๆ แม่กิ่งก็เลยขายลดราคาลงมาค่ะ เป็นเนื้อผ้าดีมากๆเลยนะคะ เนื้อผ้าดีมากๆ ถ้าท่านใดที่ชอบเสื้อผ้าสไตล์แบบนี้ก็ ซื้อได้ค่ะ ซื้อได้ หรือท่านใด อยากจะ ลดราคาลงมากกว่านี้ก็มาคุยกันได้ค่ะ มาคุยกันได้ เพราะว่าตอนนี้แม่กิ่งก็อยากขายค่ะ เท่าไหร่ก็ขายค่ะ ประมาณนั้นค่ะ เพราะว่าจะได้มีค่าอาหารให้กับลูกๆเนาะ มีค่าอาหาร ค่าทรายแมว ค่าน้ำค่าไฟให้กับลูกๆ เพราะว่า อยากขายของออกแล้วค่ะ อยากขายของออกแล้ว แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆเลยนะคะที่ท่านได้เมตตาเอาเสื้อผ้ามาให้แม่กิ่งได้ขายเนาะ ท่านให้มา2ครั้งแล้วค่ะนี่เซตที่2ยังไงก็ฝากสนับสนุนอุดหนุนด้วยนะคะฝากสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งด้วยนะคะ ผ้าถุงเราก็มีนะคะผ้าถุงเราก็มี ลายตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ผ้าคลุมไหล่ด้วยค่ะผ้าคลุมไหล่ด้วย ผ้าคลุมไหล่นี่จะ กว้าง90นะคะยาว1.70 เมตร คลุมได้สบายค่ะคลุมได้สบายไม่ว่าจะเป็นทำงานหรือว่าช่วงอากาศเย็นก็คลุมได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสบู่นะคะเป็นสบู่ที่ใช้ดีมากๆเลยนะคะแม่กิ่งใช้มาหลายปีแล้วค่ะ รับประกันเลยว่าใช้ดีจริงๆแล้วก็ท่านที่ได้สั่งไปใช้ก็บอกว่าใช้ดีค่ะ อันนี้ก็เป็นหอมฉุยนะคะหอมฉุยเป็นยาดมนะคะเป็นยาดมหอมฉุยแล้วก็เป็นน้ำมันอันนี้ขวดเล็กสำหรับพกพานะคะ
มาแล้วค่ะมาแล้วน้ำมันพิมพิลาสูตรดั้งเดิมค่ะ วันนี้เรามาเปิดตัวพร้อมกับ หอมฉุยค่ะ พร้อมกับหอมฉุยเป็นยาดมแล้วก็พิมพิลาขวดเล็กสำหรับไซส์พกพาค่ะ พิมพิลาน้ำมันพิมพิลาเราจะมี3ไซส์นะคะ3ขนาด มีขวดใหญ่แล้วก็ขวดกลางแล้วก็ขวดเล็กค่ะ แล้วก็พร้อมกับหอมฉุย ส่วนหอมฉุยกับน้ำมันพิมพิลาขวดเล็กเราขายเพียงขวดละ50 บาทค่ะ ขายเพียงขวดละ50 บาทเนาะ ส่วนขวดกลางเราจะขายอยู่ที่250ค่ะแล้วก็ขวดใหญ่ เราขายอยู่ที่580ค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาหาแม่กิ่งได้นะคะ หรือว่าท่านใดสนใจจะสั่งซื้อไปทำบุญก็ได้ค่ะ สั่งซื้อไปทำบุญทำสังฆทานหรือไม่ก็ไป ทำโรงทานก็ได้ค่ะหรือไม่ ก็ซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องได้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมาหาแม่กิ่งได้นะคะ